มาแต่สวรรค์เลยเด้อจ้าพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องสุขุสุคน มากับเอื้อยเลยเนาะไปหมอน
บายพี่น้องมาหอดเฮือนแล้วเด้อบ้านนี้เด้อ
เอาเด็กๆ มาฮอดเฮือน
สวัสดีลูก
สบายดีจ้าปาลุง
ฮอดซานแล้ว ใส่เบิ้งเบิ้งท้อง เด็กๆก็ไปหาหน่อไม้มาเด้อจ้าพี่น้องได้หลายกันเลยผู้เพิ่นแกะแน่แหละพุ่น
แกงหน่อไม้ซุ่มกันนี่แซ่บ
สิแกงซุ่มกันจะนางเขามีบ่
บ่มีกันพูดแหละ
ไปเอาพุ่นเด้อมันหลายโอ้ยเลยผู้จักสิเฮาก็ซื้อมาเลยเนาะ
แกงโลดกินตอน
บ่แม่นบ่ฮับมันบ่มีสัญญาณบ่เนาะมันยันแม่เฮาลงแคมของหั่นเนาะอ้อยหมอนเนาะเฮาก็ซื้ออันปลาเผามากินกับอ้อยหมอนเด้อเป็นคนซื้อนี่พี่น้องเอ้ยเออ
ถือปลาเผาเลี้ยงซะน้อย
ซื้อปลาเผาเลี้ยงเพิ่นว่าได้ของข้าวสวรรค์เฮาบ่ได้กินหยังเด้เนาะ
บ่ได้เลี้ยงเขาไปกินซื้อมากินอยู่เฮือน
อืม เออซื้อมากินอยู่เฮือนกับเอื้อยหากะมาใหม่ๆไปเลาะแคมของมาเนาะไอ้หมอนเนาะ
ว่าว่า แม่นแหละ เราเข้มคอ
ไปเลาะแคมของมาแล้วก็ซื้อ
เรากันโอ้ยว่าบ่กินดอกว่าพากันไปกินอยู่เฮือนซะว่าเลยซื้อ
อืม ซื้อปลาเผามาสู่เด็กๆกินนำกันล่ะเออ
มาตะลมกัน
มัวแต่ล่มกัน
ลมกันในรถเลยลืมเลยแบบนี้
<laughs> มัวแต่เว้ามัวแต่ล่มกันพี่น้องเอ้ยก็เลยลืมซื้อของเพิ่มมาใส่มันถึงจะได้หลาย
สุดละร้อยบาท
ร้อยบาทได้สุดหนึ่งเนี่ย
หกสิบพัน
เออเอาใส่ผักใส่ผัก เออ แกะแกะผักอะไรกับแก้วเจียวนั่นใส่ถ้วยรสเสร็จมือดีๆแน่
เดี๋ยวมันแห้งนะมือนะ
เสร็จมือให้มันแห้งบ่ได้พอวันนั่นเอานะใช่แบบไปอันนั่นแก้วนะเอาคือว่าสั้นเออแม่นได้เฮาสิไปเว้าแทนเฮามีผักขะแยงอีกอ๋อเอาน้องพรก็มาแกะหน่อไม้ให้แม่น้อยแกงสู่กินอีกเพิ่นไปหาใหม่ๆมาเลยนี่หน่อบงหลายหลายบ่พอหน่อไม้อะ
เลาะสุดห้อง
ลาย มีแต่แน่
ทางใดพวกเจ้าเลาะในนี่
ไอ้ไซว่าสิไปก้านหอยให้ข่อย
มันบ่มี
การบ่ได้ฝนมันแห้งนะน้ำมันเลิกลอยความน้ำกลับมาอีก
เราไปอยู่เลย
เมื่อคืนนี่ได้
อื้อน้ำมันแห้ง
เพิ่นว่ากลางคืนเนี่ยหอยได้ได้มาก้านอันนี้เป็นกระสอบเพิ่นว่า
อืม
กาลี่แหละ
กลางเว้นน่ะบ่มีเห็นว่าไปงมหอยไปได้ไปงมหอยนะ
พอได้อีได้
เห็นว่ากลางคืนได้ไปก้านมาขายข่อยเด้อก็บอกเพิ่นน่ะ
เออ
เออห้าสิก้าน
ข้านมาขายให้แล้วพอได้เงินเนาะ
เป็นได้
เออสิบพันสามพันก็เอาเงิน
ว่าโทษเพื่อสิ เพื่อสิน้ำมันหลายน้ำมันหงมาบาทเดียว
มันไม่ได้กินไก่ก็หอยนะกลางคืนน่ะ
ก็อยู่ในหนองหั่นแหละ
ไต่มันไต่อยู่แต่น้ำมันท้ายห้องมันสิขวามไปก้านในน้องหั้นแหละ
อืม
แต่น้ำมันมาบาทเดียวน้ำมันขวามบ่ได้ที่บัดนี้
ขามบ่ได้ เออ
น้ำมันสิพัดเอาคนน่ะไปก่อน
เออน้ำมันแห้งน้ำขามบ่ได้
เลยลอยกลับคืนอีกลอยกับพังน้ำพัด
อ่า ทุบเอาเนาะไอ้หมอนเนาะทุบทุบทุบเอาเนาะนี่เครื่องซ้ำเลยเฮาสิทุบทุบทุบเฮาก็สิแกงหลายๆแหนงพอดีแกงแหนมกัน
ชมปาก ชมปากเราอ่ะเอ้ยชมปากป้านะเบ้า
บ่เท่านี้เท่านั้นแล้วให้ได้หลายเด้อได้หลายอีหลี
<laughs>
ไม่ได้ละลายเด้อละลายกันเลยเขาว่าไปวันนี้เฮาสิไปพรไปหยุดก่อนพักผ่อนก่อนไปล้างมือ มากินอันนี้ก่อน
ปลาเผา
นั่งอยู่นั่งอยู่ในเล่มสิบ่แคบบ่มันแคบเนาะ
นั่งนี่ก็ได้นะเหรอ
เออ
ขึ้นไปยัง
นั่งอยู่นี่บ่
อืม
อือพี่น้องนี่
พี่เอาโต๊ะไอ้ดิ
เอาออกอันนั้นนะพี่ทาง
นี่นี่เอาใส่
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินปลาเผาน้ำกันเด้อ
สวัสดีทุกคนนะ
สบายดีจ้าปาลุง
ไปสวรรค์แล้วก็ซื้อปลาเผาสุดหนึ่งมาสู่ลูกสู่หลานกิน
อืม ป้า อันเกิบไอ้บอลเออเกิบไอ้บอลว่าเกิบร้านจะเอาเมื่อยมันเด้อเด้อ
เออเกือบทำนี้
เออเออ
แล้วก็ส่ง
เลย
อืม
ตัดให้เด็กๆเนาะ
ตัดไปตัดไปไปครึ่งหนึ่งแล้ว
อืม เอาเครื่องหางให้เขาบอก
อืมครึ่งห้างนั่นแหละไปแล้ว
เครื่องหางเนาะ
อืม
ยันบ่อิ่ม
ไอ้มอนเลี้ยง
อืม
ปลาเผา
เพิ่นซื้อมาพี่น้องเอ้ย
สุดละเลย
กัน
เออเอาไข่นี่เอา
อืม
แกโลด
กิน ใส่เนี่ยแมงแมงแมง
แมงมัน นี่เด้อเจียวพวกเจ้าเด้อ กินนำกันสองไอ้น้อง
อืม
พอนบ่ได้กินจักเทื่อใดแบบพันเขาใส่ข้าวปุ้นข้าวปิ้นนี่เนาะเนาะไอ้มอนเนาะ
อืม
เว้าสิซักพี่น้องเลย
ไม่ได้กินได้เนี่ยนี่อยู่ในโพเราไม่ได้กินได้เนี่ยนี่นะเออ
เออ บอกเราแน่บอกบอกบอกอ้ายเจ้าแน่ว่า
ไว้พักของ
อืมหยิบไปใส่วางอยู่นี้นะคะ
อยู่น้ำแม่น้อยเนี่ยได้กินนั่นก็ได้กินนี่ก็ได้กิน
อืม บ่ขาดสารอาหารแน่มาอยู่นำเฮาเนาะ
อืม อืม สีฉันก็
เพราะว่า มีซีดมีปลาเพราะว่าเราเดินข้อของกินว่าอย่างกันเนาะ
อืม
ยังก็เห็ดน้อยสองหน่วยไว้กิน
ต้มหอยสองหน่วยค่อยไปมือไปเก็บหอย
อืมก็บ่ตีนะของเรากับคุณ
จะพรไปเก็บ
เราก็บ่ได้มีหยังเนาะ พันด้วยไอ้หมอน
ว่าคือขี้ข้านเก็บหอยก็มันได้ละลายนี่เป็นสองหอยจูบพอได้ยุ่งงมหอยจูบนะ
มันสิอึดยังหอยจูบเนาะพรโคตรหอยจูบนะ
อืม เก็บมาออกมาแกงอย่างเราขี้ข้านก็ว่าแล้ว
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อขอบคุณเด้อเออ
กินยังเราก็กินไปอีกแต่คง
อ่ะ เออเราขี้ข้านแห้งอะไรได้นี่ได้อล่ะ
ข้าน
พรเอ้ย
คนดุสิเป็นยังไง
ที่ต้นเดนี่แหละเด็กน้อยนี่แหละยังวะ
อ้าวโอ้โหอย่างอดเอาเดี๋ยวก็ใหญ่
อืมอด เดี๋ยวนี่แหละอันนี้แหละเราก็สิบวชนี่
เอาผสมผสานแล้วก็บวช
เออ ออกพรรษานี่เราสิบวชแล้วว่ะ
เขาวัดเขาว่าลูกเอ้ย หาความหูใส่ตู
เข้าวัดเข้าว่ามีของกินของอยากได้กินอิ่มเด้อเข้าวัดเขาไปถวาย
อ้าว
อันนั้นอันนี้เนาะ
อดข้าวแรงได้เลยข้าวแรงไปกินได้ข้าวบวชนะ
อดได้เนาะนคร
ไปกินข้าวแรง กินมีกินยังได้อยู่ยังแรงเขาบ่ให้กินได้หลักกินข้าวแรงเป็นขี้กากใส่หัวได้ เออ บาปได้กินข้าวแรง
FC ว่าเวลาเจ้าย่ำนะ เสียงจะเจ็บๆเลยคอมเมนต์ถูกคอมเมนต์เลย อืมคอมเมนต์จะดังทอง
อืม
เสียงเจ็บเจ็บเจ็บเสียงจบจบจบเขาบอกจังซี่ อยู่ในคอมเมนต์ให้เจ้าคอยกินเด้อ เอฟ ซี บอก
อย่าเตอปาก
อืม
อย่าปาก
ห้ามกินแล้วกัน
อืม
อันเด้อ
อืมบ่เฮ็ดนั่นน่ะ
บ่ให้เฮ็ดเด้อ
อืม
เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาหลายพี่น้องเอ้ยเฮาสิสอนให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็สอนหลายเทื่ออยู่อยู่หลังกล้องข้อยก็สอนเด้อพี่น้องเด้อบ่เนาะ เพราะแม่นว่าเฮาบ่สอนใดเฮาสอนได้พี่น้องเอ้ย
บ่ให้กินดัง
อืมให้กินดังเพิ่นว่า บอกน้องหน่อยเด้อเพิ่นว่า น้องเพิ่นก็บ่ฮู้จักหยังเพิ่นว่าซี่หั้นนะ
กินจับๆนะมันคือหมูกินเห็นบ่
อืมแม่น
อืม
เพิ่นให้ให้คอยย่ำคอยกินเพิ่นว่า
คอยยำ
พรน่ะโอเคแล้ว
สังคมรังเกียจเสียงดัง
<laughs> พรนี้ ห้ามย่ำเสียงดังเพิ่นบอกนะเพิ่นคอมเมนต์มาหมดเลย
เห็นอยู่
เห็นบ่
เห็นเขาก็เบิ่งงานคอมเมนต์อยู่
อืม คอมเมนต์มาว่าข่อยหมดเลยว่าข่อยบ่สอนนางทองบ่แล้วเขาก็สิว่าจังซี่แหล้วเนาะ
อืมสอนนั่นแหละสอน
อยู่ร่วมข่อยข่อยก็สอนเด้อพี่น้องเด้อ
สอนหมดแหละทุกสิ่งทุกอย่าง
ข่อยก็บอกสอนหมดทุกอย่าง แม่นว่าบ่สอนใด ระวังขี้ลืมเอง
อืม
เวลากินก็บ่ตีแล้วดอก เราคุ้นเคยมาแต่น้อยจนเฒ่าใหญ่เนาะอืม
คนเคยกินเองคนเคยกินแบบว่าบ่มีไผเบิ่งตัวเองนะอันนี้เฮาถ่ายคลิป
สิบปลายปีแล้วจัง เออ บ่มีคนบอกคนสอนเนาะ
เฮาถ่ายคลิปแล้วทั่วโลกทั่วประเทศเพิ่นเห็นเฮา
แม่นความเพิ่นได้เฮาบ่ได้ให้บ่ได้โทษเพิ่นเพิ่นเว้าถูกนะ
เออแม่นเขาเพิ่น
เฮาก็สิมาบอกมาสอนเอาพี่น้องเอ้ย มันดิ้นบ่ปานใดเนาะ
แซ่บเด้อ
อันเอ้ยน้องเอ้ยหัก
ยังหักบ่
อืมซื้อน้ำเราดูดู อันนั้นยังรู้จักซื้อกัน
ผัวเพิ่นบ่นะ
ผัวเราได้
อืม
ขายดีดีพอนี่แหละ มีรถมีรางพอนี่แหละ บ่เฮ็ดมีขายเลย เอานะ ขายของขายดีขายอยู่หลักเจ็ดเนาะขายให้นักเรียนเนาะ หลักเจ็ดคนหลายเนาะไอ้หมอนเนาะ
หลายแล้วเนี่ยเป็นโรงเรียนสร้างครูเนาะ
เออ
เป็นโรงเรียนสร้างครูมันก็คนหลายน่ะ วิทยาลัย
อาหาร
หลักเจ็ด โรงเรียนวิทยาลัย
อ่าเรื่องแซ่บบ่เด็กๆแซ่บบ่พรแซ่บกินหลายๆแก้วกับ
แซ่บก็กิน
ท้องนะเราพ่อรู้ได้เรา ได้ได้กินนั่นได้กินนี่ได้เรานะบ่ยากดอกเรานะ หากพรก็ไผแน่แล้วเริ่มขึ้นมาอยู่ในห้องนี้เนาะ
อืมมีสีมีสันไหนละ
เออเฮาว่ามันจะแบบว่าบ่ได้เหลืองคือเก่าแบบอยากเหลืองขาดสารอาหารเนาะ
แม่นความหันเหลือง
เหลืองเหลืองดำดำ
นี่ไฟแน่ แดงมาแล้วนี่
เริ่มจากแดงแดงแดงน่ะคือว่าเลือดเฮาได้หับสาร
อืม
หับหับซีนหับปลาเนาะ
อืม
เราได้กินแต่หอยแต่เขียดแต่กบแล้วเนาะพอเนาะ ปลาก็ได้กิน
ปลาใครต้องมีเครื่องหามือเนาะมีสะดุ้งมีมอง
อืม พอวันซื้อได้
มีเห
พอวันได้ซื้อ
อืม
ดีกว่าเอาเงินไปถิ่มอันให้เราเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
อืม
ซื้อเครื่องมือหาอยู่หากินได้เนาะ
อืม มองไปอย่างยามมือเว้นก็ได้หลายอย่าง ถือกระป่าใส่กลางคืนเนี้ย
เขาหลักมองไป
เขาหลักมองว่า
กลางเว้นใครสิลัก
ไปเว้นบุเขา
กลางเว้นปลาบ่เขาบ่
ถ้ากลางคืนนะเถอะ
เออ
อืม
สร้างแต่กลางคืน
อืมนั่นเนาะ
เขาไปก้านเขาจับไปเลย
เออใส่แต่กลาง
ว่าน้ำจิ้มเรา
แซ่บ จริงแซ่บอยู่
ผักเนื้อบ่อยากกบ
แล้วเขาชื่อเลยนะ ได้บ่หา
บ่ฮู้เลย ก็กดใหม่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยกดคลิปวังใดนี่คลิปเด้งออกพระขนังเว้าจนเมื่อยสอนสอนให้น้องท้องจนเมื่อยสอนให้เพิ่นคอยกินบ่ให้เสียงดัง
คือบ่ได้ยินเสียงมันเด้ง คือมิดสมอยอยู่
เด้งเองได้เอ้ย
เด้งธรรมดาได้ยินจังติ้งเหรอ
บ่
แล้วบ่ได้ยิน
บ่มี
จังหน้าที่เลย เอาใหม่บ่
นี่บ่ฮอดหนึ่งซ้ำ
เออ
<laughs> เมื่อยหมอนเมื่อยได้บ้างเลย
อืม
ปลาจะชีวิตตัวหนึ่ง
อืม
กินจนสิเบิดปลาแหละ
อืม
บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์
โพดโพว่าดอกเนาะโทรศัพท์อันนี้เนาะ โพดแล้วได้พี่น้องเอ้ยเฮาโลกำลังบอกสอนนางทองว่า อันบ่ให้กินเสียงดังย่ำจุบจิบจับจับนะ
อืม
เห็นคอมเมนต์เพิ่นคอมเมนต์มาหลายๆว่าอันน่ะว่าทองนี่กินเสียงดังกินมุมกินหม่ำกินไวพรนี่อันผ่านแล้วเพิ่นเว้านะ
อืม
กินสุภาพแล้วพรเพิ่นเว้านะเหลือแต่นางทองเพิ่นบอกจังซี่
อืม
อันน่ะเวลาเคี้ยวเวลาหยังจับจับจับคือหมูกินคืออันนั้นว่าเลย
แม่น
เฮาก็บอกก็สอนเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นเฮาบ่บอกได้ ญาติว่าคลิปมันเด้งออกสิสิเว้าไหม
<laughs> บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์ที่ถ่ายไปตั้งว่าเฮิงเติบเลย
อืม ก็จนเมื่อยกินแหละเนาะ
จนมากินจนอิ่มเลยนี่
อืม ไปเลยเนาะบัดนี้
มันก็บอกไปบอกไปเบิ่งเลยเลยโอ้
ก็เลยนั่นเปิดเพื่อนไปเลยก็สิลาไปเลยนะ อืม โหดแล้ว บอกสอนเรื่อยๆหางเราลืมพี่น้องเลย เนาะ เฮาก็สอนเพิ่นเพิ่นคอมเมนต์มาหลายคนใดว่าท้องนั้น
จื้อไว้มันน่ะ จำไว้
เวลากินนะบ่สุภาพ
เอากินถ่ายคลิป
ใส่เสียงปากกันปากกระทบกันดังแจ๊บๆเฮาก็บอกก็สอนแล้วบ่แม่นเฮาบ่บอกบ่สอน เราลืม คันเข้าพาเข้าแล้วก็ลืมเลยเนาะ
คนทั่วโลกเบิ่งเขาต้องกินเสงี่ยมเจียมตัวบ่แม่นเขากินอยู่เฮือนเขาเอง
อืม เพิ่นเบิ่งเฮาทั่วโลกเรื่องของเรื่อง
คันกินบ่เปิดกล้องให้คนเบิ่งกินได้ได้ก็กินบ่เป็นหยัง
แม่นหากก็ดีคือกันในเพิ่นบอกเพิ่นสอนก็ขอบใจเพิ่นเพราะว่าเวลาเฮาไปหาแขกหาคนเฮาเฮาก็สินั่นความชินเคยของอันนั้นเลยเนาะเฮาเลยเนาะเฮาต้องคอยกินสุภาพนะเนาะ
ไปหา แม่นแหละ แม่น
เอื้อยเนาะ
อืม
เฮาว่าสิซะเนาะพี่น้องเนาะว่ากะสิฮอกสิว่าเนาะโอ้แมงวันหลายๆ เอาเอากินอีกก่อนซะ
บ่ฮอดกระตอจะโปกใหม่เอาจะเป็นอีก
เนาะ
มันบ่แก่แกงละนะ
อืม
แบบ แต่ว่าปกใหม่
เอาจากกันแล้วเนาะ
อืมจะเอาจังซั่นแหละนะ
ลาไปเด้อคลิปนี้พี่น้องพ้อกันคลิปใหม่นะจ้า